ครูเหมเวชกร ศิลปินวาดภาพผู้มีชื่อเสียงของไทยในสมัยรัชกาลที่ หก ได้เข้ามามีอิทธิพลต่อแนวคิดและแรงบันดาลใจในวัยเด็กของศาสตราจารย์เกียรติคุณปรีชาเถาทองที่อยากจะเป็นศิลปินให้ได้อย่างท่าน
ครูเหมเนี่ยท่านก็เป็นลูกศิษย์ของลิโกรีกับคีนี่เป็นศิลปิน painter ที่มาเขียนในโดมพระที่นั่งอนันต์ในช่วงปลายสมัยรัชกาลที่หกสิ่งที่ได้จากครูเหมเพชรกรก็คือหลักปรัชญาความคิดที่มีรากของความเป็นไทยแต่วิธีคิดแบบตะวันตกท่านจะให้งานมาทำแล้วท่านจะวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วจะบอกนี่เป็นวิธีคิดแบบฝรั่งเขานะและไทยกับฝรั่งจะเอามารวมกันยังไงตรงนี้ผมถือว่าเป็นคุณูปการอย่างมาก จากนั้นรูปเขียนครูทองอยู่คงแปะตั้งในสมัยต้นนโกสินทร์ที่วัดสุวรรณารามที่เป็นครูคนที่สองผมมาบูรณาการกับอาจารย์เหมพอไปเรียนเพาะช่างผมก็ได้ความคิดจากอาจารย์เฉลิมนาคีรักษ์ก็เป็นความคิดตะวันตกพบตะวันออกแบบเหมเวชกรเหมือนกันผมได้เห็นผลงานท่านเหล่านั้นเราได้ความรู้ต่อยอดมากมายและเอาความรู้เนี่ยเป็นทฤษฎีถอดรหัสมาจะเห็นได้ว่าครูแต่ละคนมีอัตลักษณ์ของเขา
การได้เห็นอัตลักษณ์ของครูแต่ละคนก่อเกิดเป็นแรงผลักดันให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณปรีชาเถาทองต้องเร่งค้นหาอัตลักษณ์ของตัวเองเพื่อการสร้างสรรค์งานศิลปะให้มีความแตกต่างจากศิลปินคนอื่นๆแต่เรื่องแบบนี้ก็ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆ
งานสร้างสรรค์ศิลปะมันต้องเริ่มที่ใจและเป็นความรู้สึกของแต่ละคนที่ต้องผจญภัยต้องหาเอาเองจะยากลำบากหรือจะง่ายแล้วแต่อาจารย์ศิลป์เคยบอกก่อนที่จะทำงานศิลปะต้องรู้จักโลกรู้จักสิ่งแวดล้อมรู้จักคนอื่นค่อยมารู้จักตัวเองแล้วนายค่อยทำศิลปะท่านก็พูดแค่นี้เพราะมันบอกกันมากไม่ได้มันเป็นลายแทงเป็น mind map กว้างๆเราต้องหาเอง ยุคนั้น modern art พวก abstract พวก new form เนี่ยมาเยอะมากแล้วเขาได้ เอ กันนะนะเราก็เอาเขามั่งผมเอางานเหล่านี้ให้ครูบาอาจารย์หลายคนดูโดยเฉพาะอาจารย์ชลูดแบบปรีชาเธอไม่รู้จักตัวเองฉันอยากให้เธอเนี่ยไปหาสิ่งที่เธอรักเธอชอบเธอเคยมีมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัยเด็กๆเธอชอบอะไรรักอะไรอยากทำอะไรทำในสิ่งที่รักที่ชอบวิธีการที่ชอบที่รักทำไปเถอะด้วยความบริสุทธิ์ใจและจริงใจเดี๋ยวอัตลักษณ์เดี๋ยวงานมันก็จะเกิดขึ้นมาเอง
ด้วยคำแนะนำของครูบาอาจารย์ที่ต้องการจะให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณปรีชาเถาทองได้มีเส้นทางศิลปะเป็นของตัวเองทำให้แนวทางในการค้นหาอัตลักษณ์ของท่านเริ่มมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ถ้าเราไม่มีตัวเราเองเนี่ยเรียก heart ไม่มี head คือความคิดจินตนาการจำแต่กระบวนแบบวิธีการของรุ่นชนนี่นี่ชนนี่แต่ไม่รู้ว่ามันพูดอะไรนี่คือคำตอบที่อาจารย์ชลูดบอกว่าปรีชาเธอไม่รู้จักใจตัวเอง อาจารย์บอกว่าเอางี้ถ้าจะให้เลือกเขียนระหว่างภาพนามธรรมภาพ modern กับภาพ realistic เนี่ยเธอชอบเขียนรูปแบบไหนผมชอบ realistic ครับเอาเป็นภาพแบบไหนคนสัตว์สิ่งของทะเลป่าเขาวัดวาอารามผมวัดวาอารามครับอ่าก็ดีนี่เข้าไปเขียนวัดไปสิ ตีห้าผมออกจากคณะไปแล้วไปถึงวัดโพก็เห็นแสงส่องผ่านมากระทบที่ฐานโบสถ์มันเกิดความประทับใจเหมือนปิ๊งอ่ะผมไม่สนใจว่ารูปร่างโบสถ์เจดีย์เป็นยังไงผมก็เอาสีชอล์กได้เขียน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 บนกระดาษดำเกือบร้อยกว่าชิ้นนะเขียนแล้วมีความสุขมากในงานชุดนี้ก็จบได้เกียรตินิยมอันดับสองจากคณะจิตรกรรม และตัวชี้วัดสำคัญก็คืองานชุดนี้ก็ได้รางวัลเหรียญเงินและเหรียญทองจากงานศิลปกรรมแห่งชาติสองปีต่อเนื่องเพราะว่ามันมีอัตลักษณ์
ในความเป็นอัตลักษณ์แสงเงาของศาสตราจารย์เกียรติคุณปรีชาเถาทอง ท่านก็ได้มีการแต่งเติมเสริมต่อเนื้อหาสาระขึ้นมาอีกหลายสัญลักษณ์หลายรูปแบบในแต่ละช่วงชีวิต แต่สิ่งที่ท่านยังคงไว้เสมอโดยไม่เปลี่ยนแปลงก็คืออุดมการณ์ทางความคิดของท่าน
ทฤษฎีแสงเงาที่ผมสร้างขึ้นเองจากของจริงแล้วผมเอามาทำเป็นแสงวิเคราะห์ใหม่ดูคล้ายๆเหมือนจริงแต่ไม่ใช่ของจริง ผมก็เขียนรูปแสงเงานานมากเลยจาก สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผมทำมาเกือบ สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่า รู้สึกเอ๊ะมันไปไม่ไหวแล้วก็ต่อยอดมาเป็นแสงสุวรรณภูมิแล้วมาจบด้วยออร์นาเมนต์เป็นลวดลายลงรักปิดทองที่เสาไอคอนสยาม นี่คือคำตอบว่าอัตลักษณ์ก็คือผลสรุปที่แสดงออกเป็นองค์รวมของแต่ละคนในงานศิลปะคือตัวบ่งชี้ที่ต้องรวมทั้งความจริงความดีความงามความคิดรูปแบบเนื้อหาเทคนิควิธีการทั้งหมดออกมาเรียกว่าสุนทรียะที่เป็นเอกภาพ